สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้ปิ่นพาชมสต็อกอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นชุดอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชุดใบมีดดันดินหน้าค่ะ ใส่สำหรับคูโบต้ากับยันมานะคะคูโบต้ามี L32 นะคะ ใส่ L34 L36 L40 L50 ได้เลยนะคะ แล้วก็มียันมา39 35 นะคะ 45 49 51 นะคะ รุ่น EF นะคะสำหรับตัวยันมาค่ะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ของใหม่จากค่ายNASA นะคะ งานสวยติดตั้งง่ายค่ะ อุปกรณ์ครบแล้วก็ทุกชิ้นจะมีหน้ากากให้ 1 ตัวด้วยนะคะ มีหน้ากาก 1 ตัวค่ะ แล้วก็มีชุด control นะคะเรียกว่าอุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะคะท่อแป๊บนะคะ ตัวหน้านะคะ กระบอกนะคะ อุปกรณ์ครบทุกชิ้นน็อตครบทุกตัวไปถึงบ้านเนี่ยคุณลูกค้าสามารถติดตั้งกับรถแทรกเตอร์ได้เลยนะคะนี่ค่ะ สินค้าคุณภาพจากค่ายNASA นะคะ งานสวยนะคะ ตัวนี้งานสวยมากๆนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นของคูโบต้านะคะ ใส่คูโบต้า L34 36 L40 ได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะใส่พวก L45 L47 L50 นะคะ ของยันมาก็มีค่ะนี่ค่ะ อุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะคะ ติดตั้งง่ายนะ ราคาไม่แพงนะคะ เริ่มต้น 39,500 บาทเท่านั้น ทุกชิ้นนะคะ เราจะมีกาดหน้าแถมให้ 1 ตัวด้วยนะคะ ทุกชิ้นมีกาดหน้าแถมให้ 1 ตัวค่ะ ท่านใดที่ซื้อรถแทรกเตอร์ไปแล้วยังไม่มีชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ นี่เลยค่ะ ราคาเริ่มต้น 39,500 บาทนะคะสำหรับชุดใบมีดดันดินหน้าจากNASA สินค้าคุณภาพค่ายNASA นะคะ งานสวยติดตั้งง่ายนะคะ อุปกรณ์ครบน็อตครบทุกตัวนะคะนี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สอบถามสั่งซื้อที่ 081 046 2640 ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ